หญิงรฐาผนึกกำลังพลอยพัชชานั่งแท่น CEO แบรนด์ MASTERI จับมือ REVOMED Thailand และ Ichimaru Pharcos โรงงานญี่ปุ่นร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU สร้างปรากฏการณ์ใหม่พลิกวงการอาหารเสริมไทย เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา ได้มีพิธีลงนามเซ็นบันทึกข้อตกลง MOU โดยความร่วมมือสัญญาตัวแทนระหว่างคุณรฐาโพงาม นักร้องนักแสดงชื่อดังและคุณพลอยพัชชา แม่ค้าออนไลน์ชื่อดังสายแฟชั่น ที่ล่าสุดทางแบรนด์ MASTERI ได้ลงนามเซ็นสัญญาบันทึกข้อตกลง MOU โดยมีคุณเมวาสนาอินทแสง หรือ CEO REVOMED Thailand โรงงานให้บริการแบบครบวงจรสำหรับผู้ที่อยากผลิตครีม เครื่องสำอาง สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม และอาหารเสริมทุกรูปแบบ ภายใต้แบรนด์ของลูกค้าเอง สามารถรับผลิตได้ทั้งในและต่างประเทศ จับมือกับมิสเตอร์เรียวนิชิยามะ ผู้จัดการฝ่ายขายด้านเทคนิคประจำภูมิภาคประเทศญี่ปุ่น อิชิมารุฟาคอสเป็นบริษัทผู้นำด้านการค้นคว้าวิจัย และผู้ผลิต Active Ingredient สารที่ใช้ในส่วนผสมทำให้ออกฤทธิ์เห็นผลลัพธ์ โดยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของแบรนด์ MASTERI เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ได้ส่วนผสมที่หายาก เป็น rare item จากประเทศญี่ปุ่น เรียกว่าพลิกปรากฏการณ์ใหม่ของวงการอาหารเสริมในประเทศไทยเลยค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ
หญิงแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ก็จริงๆหญิงกับน้องมะเหมี่ยวนะคะก็เป็นเรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารของบริษัท MASTERI นะคะซึ่งเราตั้งใจที่จะให้บริษัท
ค่ะ
MASTERI เนี่ยเป็นบริษัทที่ เรียกว่าผลิตสินค้าที่ดีให้กับผู้บริโภคซึ่งสินค้าแรกที่เราจะทำเนี่ยก็เป็นสินค้าที่เราทำสัญญา MOU กับทางญี่ปุ่นวันนี้ก็คือเป็นโรงงานที่ญี่ปุ่นนะคะที่ฮอกไกโด
ค่ะ
ขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็นอะไรแต่ว่ารับรองว่าถูกใจทุกๆคนแน่นอน
ค่ะอย่างทางคุณเมย์วันนี้ support กับทางแบรนด์ MASTERI อย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าMASTERI เนี่ยพี่หญิงอ่ะกับน้องมะเหมียวเนี่ยเขาอยากได้อะไรที่ฉีกและแตกต่าง จริงๆ พี่หญิงเขามีประสบการณ์การทำอาหารเสริมใช่ไหม
ใช
ตั้งแต่โลโก้แต่อะไรเนี่ยก็คือช่วยกัน
่
develop ช่วยกัน create ขนาดนั้นเลย แล้วก็ช่วยกันที่เรียกว่าเรื่องของความแตกต่างแล้วก็ความโดดเด่นเนี่ยเขาอยากได้อาหารเสริมเพราะเขามีความ trust ในความเป็นอาหารเสริมอยู่แล้วทีนี้อยากได้อะไรที่มันฉีกและต่างขึ้นนะคะ โดยได้จากคุณเรียวนี่แหละ ซึ่งก็เรียกว่าเจ้าพ่อเนาะของ Pharcos อิชิมารุเนี่ยค่ะ ผลิตสิ่งที่อยากจะบอกได้เลยคือวันนี้ผลิตสินค้าตัวนี้ จากญี่ปุ่นเลยคือ make in Japan ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เราเรียกว่า อยากได้มากตัวเนี้ยอยากได้แบบอยากได้เขามากจนแบบ เอ้ยเขาให้มาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่หญิงพูดไปก็คือเรื่องของฮอกไกโดเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกควบคุมภายใต้ของรัฐบาลทั้งของประเทศเขาเพราะมันมีจำกัดมากเรียกว่า rare item แต่เราได้มันมาได้มารูปแบบไหนเดี๋ยวติดตามกันนะคะซึ่งในแง่ของ REVOMED ก็เรียกว่า support ในทุกองค์ประกอบนะตั้งแต่ช่วยกันคิดแบบทุกอย่างพี่หญิงก็มูเต็มที่แบบโอ้โหเนี่ยค่ะมันต้องมีสีทองเล็กๆนี่โลโก้มะเหมี่ยวนี่ก็คือแม่โอ้โหแบบทุกอย่างก็คือช่วยกัน
อืม ใช่
support เต็มที่ค่ะ
คือ เราก็ trust ใน REVOMED อะค่ะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่ผลิตรูปแบบของอาหารเสริมหรือใดๆที่ได้รับเรียกว่าเป็น top ในประเทศไทย แล้วก็มาได้รู้จักกับพี่เมย์ด้วย แล้วพี่เมย์เขามีความคิดในการเขาเรียกว่าใหม่ๆอ่ะสิ่งใหม่ๆที่แบบอยากให้คนไทยได้ทานจริงๆ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก เรียกว่าน่าจะเป็นประวัติศาสตร์เลยแหละที่บริษัทที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเซ็นร่วมกับประเทศไทย เรียกได้ว่าเป็นบริษัทเดียวนะคะที่ได้รับดีลนี้ของประเทศไทยรับรองว่าเราได้ความปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้รับการรับรองมาทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะบริษัทเดียวเลย
ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่หญิงก็ trust แล้วก็ได้ลองแล้ว แล้วก็มั่นใจว่าเดี๋ยวภายในปีนี้ทุกคนจะได้ลองเหมือนกัน แล้วคิดว่าทุกคนก็จะชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันดีจริงๆ แล้วก็สำหรับตัวหญิงเองหญิงรู้สึกว่าแบบเรา trust ในบริษัทของพี่เมย์ด้วย แล้วก็พี่เมย์ก็ให้ความเขาเรียกว่าความเชื่อมั่นในเรื่องของความเจ๋งและความดีจริงๆ คือเราไม่ได้อยากทำอะไรที่หลายๆคนเขาทำอยู่แล้ว เราอยากสร้างอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คนไทยได้รู้จักตลาดอาหารเสริมมากขึ้นด้วย ตัวหญิงเองหญิงเคยทำอาหารเสริมมา แล้วก็มีความ trust ในเรื่องนี้ เราก็เป็นอาหารเสริมชิ้นเนี้ยไม่ใช่แบบเดิมที่หญิงเคยทำเลย เป็นอะไรที่ใหม่มากๆ แล้วหญิงรู้สึกว่าแบบมันว้าวมากๆสำหรับหญิงก็เลยอยากทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะทางฝั่งของคุณเลียวล่ะคะ
What you
Please share emphasize on.
Okay, so thank you very much, MASTERI, and of course, REVOMED for having us here. This product actually for MASTERI was developed in Japan and will be made in Japan with the not only just one ingredient, but this has three different unique ingredients. The first one is the Hokkaido skin milk. The second one is actually proteoglycan, which is better than collagen. That's it. <laughs> We actually pioneered, we are the pioneer of making that actually. And the third one is actually, this is the highest ceramide that we have made for exclusively for REVOMED for MASTERI.
ค่ะคุณมะเหมี่ยวล่ะคะหลังจากนี้แน่นอนว่าอย่างที่คุณยาย่าหญิงพูดเมื่อสักครู่นี้คือมันเป็น product ที่มันต้อง launch ออกมาแล้วทุกคนต้องว้าวแล้วอย่างเราเนี่ยคือยังไงบ้างคะในเรื่องการตลาดอะไรด้วยค่ะ
คือจริงๆเหมียวตื่นเต้นมากเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการได้มาจับมือกับพี่หญิงนี่ก็คือที่สุดแล้ว จริงๆอะค่ะแบบว่าอยากทำงานร่วมกับพี่หญิงมากๆ แล้วก็มี เลยคิดกันว่าเราอยากทำ product หนึ่งขึ้นมาที่มันฉีกวงการอาหารเสริมไปเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คิดได้เลยว่าคนคนนั้นต้องเป็นพี่หญิงเท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมาจับมือกันแล้วก็พอดีเลยว่าเราได้แบบ ingredient ที่ดีมากๆจากทางญี่ปุ่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนสินค้าเนี่ยค่ะขออุบไว้ก่อนเพราะตื่นเต้นมากๆเลยเหมือนกันตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะ
ค่ะอย่างคุณเกสล่ะคะเรา support กันยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนเบื้องหน้ามาเยอะแล้วโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์แรกที่มาอยู่เป็นคนเบื้องหลัง แต่ว่าสินค้าตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรนั้นต้องขออุบจริงๆ แต่ว่าหลังจากเห็นแค่ชื่อแล้วก็เห็นแบบแหล่งที่มารวมถึงความตื่นเต้นที่จะให้ผู้บริโภคคนไทยอะนะคะ ได้เห็นอะเราก็รู้สึกว่า มันดีมากๆอะทุกคนแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่มีความน่าสนใจ เพราะมีการรวมตัวรวมมือกับคนที่ครบมากๆทั้งในองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญการตลาด และความสง่างามก็คือพี่หญิงมายืนอยู่ด้านหน้า แล้วมาบอกให้ผู้หญิงไทยทุกคนว่าเวทีเนี้ย ปีเนี้ยต้องรู้จักแบรนด์นี้แน่นอนค่ะ
แน่นอนคุณเมย์ในเรื่องของตัวแบรนด์ที่จะเกิดขึ้นภายใต้การผลิตของโรงงานของเราอะค่ะบอกเลยถ้า launch ออกมาแล้วคนจะต้อง wow เลยใช่ไหมคะ
ว้าวจริงๆ เพราะว่าเมย์กับเรียวเนี่ยคุยกันว่า คนที่ได้เราอยากให้เป็นคนที่รู้สึกว่าทำจริง เห็น value และ trust และเข้าใจมันจริง ๆ นะคะ จริง ๆ มันเกิดจาก จุดเริ่มต้นมันเกิดจากเรา แต่จุดที่ complete มันเกิดจากพี่หญิงกับมะเหมี่ยว คือเขาก็ develop กันไป develop กันมาแบบเอาอย่างนี้ปรับอย่างนั้นให้มันเหมาะกับ experience ของเขา คือถ้าหญิงต้องทำก็คือขอตั้งแต่แรกก็มีการปรับจากเรียกว่า 50%อ่ะเขาก็ปรับอีกครึ่งหนึ่งเลยอะค่ะ ก็คือปรับกันมาจน
อันนี้ชมใช่ไหมคะโอเค
จะชม ก็คือปรับจนมาเรารู้สึกว่าเอ้ยมันตรง คือแค่รู้ว่าจะได้ตัวเนี้ยจากเรียวอะเมย์รู้ว่า REVOMED ได้แล้ว แต่เมย์ไม่ได้มีแบรนด์ใช่ไหมฉันจะให้ใครจะขอเหอะขอเป็นคนที่แบบ คนจริงอ่ะ คนจริงแห่งปีที่จะได้ตัวนี้มาเมย์ก็รู้สึกว่าโอ้โห believe มากสำหรับตัวนี้คำว่าฮอกไกโดเนี่ยมันจะต้องแบบว้าวอ่ะ แล้วก็ขนาด photoshoot เราคิดไปเนาะโอ้ยสุดอ่ะพี่หนูแบบพูดตรงๆเลยว่าจึ้งอ่ะ
ใช่
แล้วแบบพี่หญิง creative idea ได้แบบว้าวมาก แล้วก็ มันจะต้องจึ้งอ่ะ รู้สึกว่ามันก็เป็นโปรเจกต์ที่ท้าทายแล้วก็challenge อีกก้าวหนึ่งของเมย์เพราะว่าปกติก็คือจะเป็นแค่ผู้ผลิตไม่ได้มาทำอะไรครบขนาดนี้ แต่ตัวนี้คือใส่ไอเดียใส่ทุกอย่าง combination กับลูกค้ามะเหมี่ยวเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นความเก่งในสาย life ทำแบบกลุ่มเสื้อผ้ากลุ่มธุรกิจอะไรเงี้ยมาแล้วก็ทำอาหารเสริมมาพอสมควรมะเหมี่ยวก็เอา deep detail ของลูกค้ามาต่อยอดกับพี่หญิง
อืม
พี่ลูกค้าหนูอ่ะจะเป็นแบบนี้นะแม่แม่ที่สักหุ่นจะเป็นแบบนี้นะ เมย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันครบ พวกนี้มันครบมากก็เลยรู้สึกโปรเจกต์เนี้ย challenge แน่นอนค่ะ
เอาพี่หญิงฝากโปรเจกต์ดีๆแบบนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ละกันของอาหารเสริมในประเทศไทย เพราะว่าเราได้ingredient ที่ดีจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วอย่างที่เขาบอกเลยว่ามันเหนือขั้นกว่าสิ่งที่เราเคยรู้มา คือเรารับรู้แหละว่าผิวเราสวยด้วยอะไร แต่อันเนี้ยมันเหนือกว่าสิ่งที่เรารู้มา แล้วมันใหม่มากจริงๆ ก็อยากเปิดโลกให้คนไทยได้เห็นingredient อะไรใหม่ๆ ที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้ผลตรงกับร่างกายเราจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รับรองว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่หญิงตั้งใจมากๆ คือเป็นคนมีความเชื่อมั่นในเรื่องของอาหารเสริมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้ทำมาประมาณ 2 ปีนะคะ แล้วก็เพราะว่าเหมือนกับอันเก่าเนี่ยมันเป็นเรื่องรูปร่างแล้วเราก็turn มาเป็นนักกีฬาแล้ว แต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา เป็นผู้หญิงที่อยากดูแลตัวเอง หรือแม้แต่กระทั่งผู้ชาย คือมันเป็น market segment ที่มันได้ทุกคนเลยค่ะ ก็อยากฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแบรนด์ MASTERI แล้วก็รับรองว่าทางหญิง ทางน้องมะเหมี่ยว ทางพี่เมย์ ทางคุณเกรซ ทางคุณเรียวเนี่ย ก็จะผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้คนไทยได้ลอง ผู้บริโภคคนไทยได้ลองกันแน่นอนค่ะ
คุณพี่เอ๋ฝากสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ จริงๆนะคะเหมียวอยากปกติอะค่ะเหมียวจะอยู่ในหน้าไลฟ์สดวันนี้เหมียวตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าเหมียวว่ามันจะเป็นการพลิกโฉมทั้งวงการไลฟ์สดแล้วก็วงการอาหารเสริมที่มีดารามาจากผลิตภัณฑ์ซึ่งวันนี้ค่ะมันจะไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปแล้วอะค่ะมันคือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งได้ลงมาที่อยากส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับทุกคนแล้วจริงๆค่ะยังไงเหมียวฝาก MASTERI ไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยว finally.
The finally Leo.
Finally, could you please leave the message to the consumer who waiting for this product?
Okay. Okay, so finally, this is developed in Japan, this supplement for MASTERI, together with REVOMED, and it's coming soon. Please look for it. <laughs>
จะบอกก่อนเลยนะ สินค้าตัวเนี้ยผลิตที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย develop ญี่ปุ่นด้วยต้องทั้งคู่เนี่ยต้องบินไปวัน
ค่ะ
launch ด้วยใน production line ก็คือตั้งใจว่าอยากจะไปเจอลูกคลอดพร้อมกัน
อยากไปเห็นจริงๆ
ก็ผลิตที่นี่โรงงานที่เราเห็นใน VTR เลยก็ เดี๋ยวได้ไปชมกันนะอาจจะได้มีอะไร
ค่ะ
spoil กันมาเรื่อยๆค่ะ